สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับปุ้ยเช่นเคยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้ววันนี้ปุ้ยก็มีรถกระบะนี่เลยค่ะ เป็นรถกระบะ ISUZU All New นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แถมยังเป็นเครื่องแต่งสเกลอีกด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ ฝากระโปรง ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้คาร์บอนเลยค่ะ ตัวนี้ใครซื้อนี่เราแถมให้เลยค่ะ คุณได้ไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วคือให้ดูรูปทรงด้านหน้าของเขาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Stealth นะคะ คือเขาออกแบบมาไม่เหมือนใครเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยสวยแล้วดูมากเลยตัวนี้ ด้านหน้านะคะ โลโก้ก็เป็นชุบโครเมียมค่ะโหสวยจริงๆค่ะ แล้วตามมาด้วยไฟนะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยค่ะ สุดจริงๆค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้โหเท่จริงๆเลยค่ะ นี่คือแบบอยากบอกว่าของจริงนี่ดูดีมากเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้มาล้อใหม่แม็กใหม่เลยค่ะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ คือสวยมากเลยค่ะ ดูดูนะคะ แล้วส่วนด้านตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีขาว ส่วนด้านนี้ก็เป็นสีดำค่ะ พร้อมกับไฟมอง พร้อมกับไฟเลี้ยวข้างอยู่ตรงข้างกระจกเลยค่ะ แล้วก็ยังมีกันสาดมาให้ค่ะ มือจับเป็นชุบโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวสูงนะคะ มี มีบันไดข้างมาให้ด้วยค่ะ แถมกันลื่นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ สะดวกสบายเหมือนรถเก๋งเลยค่ะ บรรทุกของก็ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ หากใครสนใจนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ตัวนี้นี่เลยค่ะ สอบถามใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ อย่างที่ปุยบอกไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ จะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ แล้วมือจับเป็นชุบโครเมียม แล้วมือจับเขาใหญ่มากเลยตัวนี้ โลโก้ ISUZU D-MAX มาครบค่ะ ไฟ คือขาวใสมากไม่มีรอยคือสภาพเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตัวนี้ แล้วนี่นะคะ แถมยังมีชุดแต่งมาให้ด้วยค่ะ เหล็กบาร์ค้ำดังนี่ค่ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ท่อนี่ค่ะ ท่อก็มาใส่ท่อนี่ก็จัดแต่งเต็มมาให้เลยค่ะ บอกเลยตัวนี้ เห็นข้างนอกนี่สวยขนาดเนี้ย ข้างในอ่ะจะสวยยิ่งกว่าปุ้ยไม่ได้โม้เลยไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวค่ะตัว Z นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แถมหากใครชอบเครื่องเสียงดูนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้บอกเลยจัดเต็มมากับเครื่องเสียงข้างนอกนี่คือจัดจัดหล่อข้างในนี่คือจัดเท่เลยค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สอบถามได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ปุยจะตอบทุกรายละเอียดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปุยเปิดไฟให้ดู คือแบบว่าเขาดังดังไม่พอแถมยังสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือข้างประตูของเรานะคะ แล้วนี่คือประตูหลังค่ะ โอ้โหนี่เปิดไฟแล้วสวยมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ คันนี้นะคะเป็นตัว ตัวชุดเครื่องแต่งสเตลนะคะ คือแบบสวยจริงๆค่ะนี่เขาให้มาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แถมมีเซทันล็อกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อยากบอกมากเลยว่าตัวเนี้ย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเชื่อมบลูทูธได้ ส่วนเครื่องเล่นเสียงก็เชื่อมบลูทูธเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ ตัวนี้ระบบแอร์ก็จะเป็น manual ค่ะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็น หก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ คือสภาพรอบข้างทุกอย่างคือเขาออกแบบมาได้ดีมาก คือสภาพเขาใหม่จริง ๆ ค่ะ ขนาดนี่ค่ะ ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คือสภาพเขาเอี่ยมจริง ๆ ค่ะ อยากให้มาดูว่าของจริงนี่เอี่ยมขนาดไหน เอี่ยมขนาดไหน นี่นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ดูดูเลขไมล์เลยค่ะ ชมเลขไมล์ได้เลย ตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่หมื่นสามเองค่ะ ถือว่าน้อยมากๆนะคะ ไปเราไปสรุปโอ้ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ มีตัววัด boost เทอร์โบมาให้ด้วยนะคะโหคุ้มไปเลยค่ะ ซื้อคันนี้คือแถมให้ไปเลยค่ะ ตัวนี้ นี่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่ คืออะไรอะ รู้ว่าเป็นไอเนี้ยแหละ ตัวแต่งเนี่ยแหละ ปรับมาให้นี่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ คือว่าสภาพด้านนอกและด้านในสวยมาก แต่งเต็มคือแต่งหล่อมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX All New นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัว แซด ดี ดี ไอ เครื่อง เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนค่ะ หากใครสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ